สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ ที่ 10 12 13 14 12 <laughs> ลืมวันที่ วันศุกร์ ที่ว่าไล่วันเพราะว่าวันอาทิตย์พวกเราต้องไปเลือกตั้งนะครับวันที่ 14 นะครับ 14 พฤษภาคม 2566 วัน แห่งประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งของประเทศไทยนะครับ มีการจัดการเลือกตั้ง เพราะว่ารัฐบาลอยู่ครบมา อยู่ครบเทอมนะครับ อยู่ครบเทอมก็ ตามกฎหมายก็ 4 ปีนะครับ 4 ปี ก็เชิญชวนเนาะเพื่อนๆนะครับ ชาวไทยนะครับก็ ออกไปใช้สิทธิ์ เลือกตั้ง เลือกผู้แทนของเรานะครับ ผู้แทนที่เราคิดว่าใช่ที่เราชอบนะครับ ชอบนโยบาย ก็ วิธีทางประชาธิปไตยก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็ได้รับเลือก ประชาชนเป็นผู้เลือกเป็นผู้ตัดสินใจนะครับ เลือกผู้แทนของตนเองนะครับ เข้าไปในสภานะครับ เพื่อเป็นปากเป็นเสียง ทุกอย่างนะครับออกกฎหมายนะครับ พิจารณางบประมาณอะไรต่างๆถ้าเป็นฝ่ายค้านก็พอเห็นว่าอันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ดีเขาก็จะค้านกัน เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรในรัฐสภานะครับ ก็ ยังไงก็ช่วยกัน ไปเลือกตั้งเยอะๆนะครับ ใช้สิทธิ์ อย่าให้ใครมาทับสิทธิ์นะครับ <laughs> เขาบอกว่างั้นสมัยโบราณนะครับ นอนหลับทับสิทธิ์ไม่ดีเขาบอก ครับ ก็อากาศเช้านี้เชียงใหม่เย็นสบาย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นี่ครับ ตรงนู้นสะพาน ตำรวจภูธรภาค 5 นะครับ ที่ตอนนู้นเนาะ เมื่อปีที่แล้วนะครับ โอ้โห น้ำท่วมใหญ่เลย แถวนี้ท่วมหมดเลยครับเนี่ยแถวนี้ครับ แถวที่นั่งเนี่ยท่วมหมดเลยครับ ท่วมไปจนถึงนู่นนะครับ ขอบ สูงมากนะครับ ตรงที่พัก ก็ ในรอบ10 ปีนะครับ ก็เหมือนที่เขาว่า อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมักจะ หวนมาเกิดในรอบ10 ปีนะครับ ทั้งเหตุการณ์บ้านเมืองภัยพิบัติของโลก ระบบเศรษฐกิจ ระบบการเมืองอะไรเขาบอก มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่น่าเชื่อนะครับ คล้ายๆกับปีนักษัตรเนาะ ปีนักษัตรอ่ะ ปีนี้ตกอะไรอ่ะ ตกปราสาท ตกวิมานตกอะไรเงี้ยครับเนาะ เขาเรียกอะไรนะ 12 นักษัตรนะครับ ปีนี้ตกอะไรปีนี้ตกอะไรพวกหมอดูเขาจะรู้เนาะ <laughs> เราพอรู้แบบงูปลาปลา <laughs> นั่นแหละครับ ติดตามข่าว ฮอตของประเทศไทยเนาะก็ยัง เริ่มงวดเข้ามาทุกทีแล้วก็ ขณะเดียวกันก็จะมีหลักฐานใหม่เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับยิ่งสาวยิ่งลึก ยิ่ง จะว่าลึกลับซับซ้อนก็ อย่างคนทำคนเดียวนะมันก็ เขายังไม่ปักใจเชื่อตัวนี้ก็ทาง รองผบ.ตร. <coughs> ก็เชิญ คนโน้นคนนี้มานะครับมาสอบปากคำนะครับบางทีก็ออกหมายเรียกนะครับ บางทีก็ เตรียมออกหมายจับนะครับถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่ามีส่วนพัวพันเกี่ยวข้องนะครับ ก็ ผู้ร้ายก็ยังปากแข็งนะครับแล้วก็ส่วนพวก ที่ว่า เขาเรียกอะไร อาจจะมีหลักฐาน อาจจะมี อะไรที่มันเป็นส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินคดีเนี่ยเขาก็ทยอยเข้ามาให้ปากคำกับทางตำรวจนะครับ ในฐานะพยานนะครับ ก็ชื่นชมเนาะพวก สำนักข่าวต่างๆนะครับที่ว่าออก เผยแพร่ทาง YouTube ทางอะไร ทั้งไทยรัฐทั้งช่องวันอมรินทร์ช่อง8เยอะแยะไปหมดเลยครับ สำหรับชาวบ้านเนี่ยพวกที่รู้เบาะแสก็จะอาจจะติดต่อมาทาง พวกนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ทางพวกนี้ก็เป็นสื่อกลางให้กับทางตำรวจนะครับ ก็ค่อยขยายผลอะไรต่อไปอย่าง เมื่อวานตอนเย็นอะค่ำๆก็มีผู้หญิงคนนึง ได้รับกล่องพัสดุนะครับ ได้รับกล่องพัสดุจากแอมเขาก็ไม่กล้าเปิดนะครับ ส่งปรากฏว่าส่งมาจาก อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี ส่งไปที่เพชรบุรี ฝากเพื่อนส่งนะครับ ฝากญาติมั้ง หลานหรืออะไรนี่แหละสักอย่างแหละ ส่งกลับไปที่เพชรบุรีแต่เหตุเกิดที่ราชบุรีเดี๋ยวนะราชบุรี พอขึ้นมาก็เป็นกาญจนบุรีถ้าลงไปก็ เป็นเพชรบุรีนะครับ ซึ่งมัน ขัดแย้งกับคำให้การที่เขาบอกว่าเขาไปทิ้งถังขยะนะครับพวกกระเป๋าของคุณก้อยนะครับที่เสียชีวิตรายล่าสุด ทางคนที่ได้รับเนี่ยเขาก็ไม่กล้าเปิดนะครับเป็นกล่องใหญ่เหมือนกันแต่ว่าไม่หนัก เขาก็เลยแจ้งทางสำนักงานข่าวสำนักข่าวหรือว่าแจ้งมาทางตำรวจเลยนะ เขาก็มาทำการเปิดกันปรากฏว่า เป็นกระเป๋า แบรนด์เนมของคุณก้อยแล้วก็มีโทรศัพท์มีกระเป๋าตังค์นะครับ อยู่ในนั้นนะครับ ซึ่ง คนที่ นางแอมเนี่ยฝากส่งเนี่ย นางแอมบอกเขาว่า ฝากส่งไปให้ทนายเป็นเอกสาร เขาลืมเอาบัตรประชาชนมา ช่วยฝากส่งหน่อยก็ตังให้200นะครับเป็นค่าส่ง พอเปิดดูโอ้โห ตะลึงตึงตังกันเลยครับก็ เป็นข้าวของเครื่องใช้ของคนตายนะครับ ซึ่งมันขัดแย้งกับคำให้การเขาบอกเขาไปทิ้งถังขยะอะไรนะ โกหก ผู้หญิงคนนี้ ร้ายมากนะครับร้ายมาก และฟังคำพูดคำจาเขาที่เขาคุยกับเพื่อนเขาที่เขาไปถามซื้อประกันให้นายแด้นะครับซึ่งก็มีนายแด้นั่งอยู่ด้วยแหละ แล้วเผอิญว่าผู้หญิงคนนี้เพื่อนเขาเนี่ย ถ่ายคลิปก็ถ่ายกันเล่นๆนะเนาะ แล้วฟังเสียงคำพูดคำจาของนางแอมนะโอ้โห จริงๆไปเรียกนางสาวแอมไม่ได้เพราะว่าเขาแต่งงานไปแล้วเนาะ เขาแต่งงานผ่านการแต่งงานมามีลูกต้องเรียกนาง นั่นแหละ เพื่อนๆคิดว่าไงครับ <laughs> คือ ผู้หญิงคนนี้ เขาโกหกทุกอย่าง แบบว่าพอโกหกไปถึงตรงนี้พอมีคนถามอย่างนี้เขาก็จะพลิกกลับไปตรงนู้นเขาคิดกลับไปของเขาไปเลยเขาคิด ต่อไปเรื่อยๆในการโกหกในคำโกหกของเขา ส่วนทางทนายของเขานี่ก็ยังไงไม่รู้นะพอ ถ้ารู้ข่าวล่าสุดเนี่ยก็ไม่รู้เขาจะ คิดยังไงไม่รู้เนาะ ข่าวล่าสุดที่ว่า ไปเจอกล่องพัสดุเนี่ย มันขัดแย้งกับ คำให้การทุกอย่างนะครับ <sighs> ก็รอดูต่อไปนะครับซึ่งทางผบ.ตร.เนาะทางรองผบ.ตร.นะครับท่านบิ๊กโจ๊กนะครับ <laughs> ขยันขันแข็งมากนะครับ คดีใหญ่ๆคดีสำคัญทั่วประเทศนะครับท่านก็จะ ลงเข้าไปนะครับ ลงไปเพื่อเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรเป็น ตัวจักรสำคัญนะเนาะ ทำให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ช่วยกันระดมนะครับเหมือนกับเขาเรียกอะไรเป็นขวัญกำลังใจเนาะของผู้ใต้บังคับบัญชานะครับก็ช่วยกันนะครับโอ้โห ซึ่งแกนหลักก็อยู่ที่กองปราบปรามนะครับ ก็ สรุปสำนวนกันแล้วก็มีหลักฐาน พยานอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับโอ้ ก็คอยดูกันต่อไปเนาะเพื่อนเนาะ ว่าคดีนี้มันจะไปแบบว่าพยานหลักฐานมันจะไปสิ้นสุดที่ไหนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขา สรุปสำนวน14 คดี15 คดีนะครับตอนนี้15 คดี แล้วก็ ส่งสำนวนทางพนักงานสอบสวนก็จะส่งสำนวนไปให้ทางอัยการนะครับพอทางอัยการเขาตรวจสำนวนแล้ว มีความเห็นว่า2ทางนะครับคือสั่งฟ้องกับ ไม่สั่งฟ้องนะครับ ก็จะมี2ทางแต่แนวโน้มสั่งฟ้องก็ค่อนข้างสูงนะครับก็พอสั่งฟ้องก็ส่งไปที่ศาลนะครับทีนี้ศาลก็รับ แล้วครับ ทีนี้ก็จะ มีการนัดไต่สวนทั้ง ฝ่ายจำเลยนะครับแล้วก็ ฝ่ายผู้เสียหายนะครับ ทั้งโจทก์ทั้งจำเลยนะครับก็คงจะกินระยะเวลาอีกนาน ไม่รู้ปี2ปีหรือยังไงไม่รู้เราก็ไม่รู้เนาะเพราะมันหลายคดีนะครับมันหลายคดีและถึงตอนนั้นคนก็ลุ้นว่า ชาวบ้านเราก็สงสัยว่าอย่างตอนเขาท้องเนี่ยอย่างไอ้อะไรกฎหมายที่ว่า สามารถลดโทษได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเหตุจากการท้องอะไรเงี้ย อันนั้นจะเป็นคดี สมมุติถ้าเป็นคดีเล็กน้อย ตัดสินไวอะไรเงี้ยก็อันนั้นคงเข้าข่ายนะครับพอศาลพิพากษา เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ เข้ากฎเกณฑ์นะครับแต่ว่าอันนี้ คดีนางแอมเนี่ยมัน เยอะมากนะครับ14 15 15 คดีเนี่ย แล้วก็จะซักไซ้พยานทั้งสองฝ่ายเสร็จเนี่ยคงจะกินเวลานานมากนะครับ นู่นเนี่ย2 ปี 3 ปี 2 ปีเนาะ ถึงว่าไม่รู้นะถึงนั้นก็คลอดแล้วอะไรแล้ว เผื่อๆจะแท้งหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ก็ สงสารนะครับสงสารผู้ตกเป็นเหยื่อ ครอบครัวนะครับก็ที่ได้รับผลกระทบนะครับ สงสารมาก เขาทำไปเพื่อ เรื่องเดียวนะครับเงิน ไม่เข้าใครออกใครจริงๆเนาะ เงินคือพระเจ้า <laughs> โอ้โห สามารถฆ่าคนที่สนิทชิดเชื้อ และคนที่ถูกกระทำเนี่ยก็ ไม่คิดเลยว่าจะมา ถูกคนที่ อย่างเงี้ยพูดจาหวาน เอาอกเอาใจเก่ง นู่นนี่นั่น มากระทำได้นะครับ ก็ เป็นการกระทำที่โหดร้ายเขาอาจจะได้รับ รู้ ตัวอย่างในการกระทำแบบนี้นะครับจากต่างประเทศแน่นอนเพราะมันมีเคสอยู่นะครับ มันมีเคสอยู่ ที่อินเดียนะครับ อินเดียมี 2-3 รายนะ แหละ ครับมา ต่อข่าวเมื่อเช้าอีกหน่อยนึงนะครับที่ว่า แอมไซยาไนด์นะที่ว่าเกี่ยวกับทางคุณทนายนะเมื่อเช้ามาดูข่าวต่อปรากฏว่า เขา ถอนตัวจากการเป็นทนายให้กับแอมแล้วเขาบอกว่าเขา ขอเป็นแค่ในชั้นพนักงานสอบสวนแล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนตัวทนายแล้วตั้งแต่วันที่ 5มั้ง แต่เห็นข่าวเพิ่งออก เมื่อวานเย็นนะครับ เห็นข่าวเพิ่งออกก็ แล้วเขาก็ประกาศว่า ต่อไปนี้เขาก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ ทางคดีของแอมไซยาไนด์ก็ เขาก็เตือนมาว่าถ้าเกิดว่าใครไปพูดถึงกล่าวถึงเขาหรือพาดพิงในทางเสียหายอะไรเงี้ยเขาก็จะดำเนินการฟ้องร้องทุกคดีก็ยังไงก็บอกต่อเพื่อนๆเนาะ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับอาจจะไปโพสต์อาจจะไป อะไรว่าเขานะครับ คือ ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเขาเจ้าตัวเขาประกาศมานะครับก็ห้ามนะครับ <laughs> ก็ ตอนนี้ก็เปลี่ยนทนายใหม่นะครับ ก็สู้กันต่อไปนะครับก็นั่นแหละครับ วันนี้ ขึ้นมาบนตึกนะครับ เมื่อเช้านั่งริมแม่น้ำปิงตอนนี้อยู่บนตึก ฝนตกนะครับฝนตก เมื่อกี้แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมืดๆอยู่นะครับ มืดๆ เดี๋ยวผมจะลงอีกอะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็จะเดินทางไปเลือกตั้งนะครับที่จังหวัดพิจิตรนะครับ พอเลือกตั้งเสร็จก็วันอาทิตย์ก็รีบบึ่งกลับมา ที่นี่นะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆก็ ท่านที่เดินทางก็ขอให้เดินทางโดยระมัดระวังเนาะอาจจะเจอฝนนะครับช่วงนี้ครับก็ขอมีความปลอดภัยนะครับใช้รถใช้ถนนนะครับ อากาศวันนี้ดี ฝนโอ้โหดอยสุเทพนะครับ ไม่เจอบรรยากาศอย่างนี้นานมากแล้ว ช่วงก่อนเนาะ PM 2.5 แล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ต้องเดินทางก็ต้องระมัดระวัง เรื่องถนนนะครับฝนฟ้านะครับ ถนนลื่นนะก็ยังไงก็ขอให้มีความระมัดระวังเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขนะ